สวัสดีนะครับ สวัสดีบรรดามิตรรักแฟนเทรดของ Contrarian Style ที่น่ารักทุกท่านนะครับมาในแบบเวอร์ชันคลิปนะ เพราะว่าวันนี้ไม่ว่างไลฟ์ตอนกลางวันเลย แล้วก็คาดว่าไม่น่าจะกลับไปทันตอนทุ่มครึ่งด้วยนะครับ เพราะว่ากว่าจะเสร็จงานวันนี้ก็ปาเข้าไปทุ่มกว่าแล้วนะครับ แล้วก็น่าจะไปเจอกันในไลฟ์ตอนสามทุ่มครึ่งอะเนาะ เรามาอัปเดตแนวรับแนวต้านสำคัญสำคัญตอนนี้กันก่อนนะครับ ตอนนี้ที่ผมอัดคลิปเนี่ยเวลาประมาณห้าโมงครึ่งเนาะ แนวรับสำคัญเนี่ยมันคือโซนเดิมนะครับบริเวณ สองพันสองร้อยเก้าสิบห้า ถ้าเกิดว่าหลุดราคานี้ไปเนี่ยอาจจะเจอกันได้บริเวณ สองพันสองร้อยแปดสิบ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยถ้าถามผมผมคิดว่า คนที่ไม่มีออเดอร์เนี่ยอย่าเพิ่งไปซื้อในโซนแนวรับสุดท้ายตรงนั้นนะครับเพราะว่าการที่ราคาลงมารอบนี้ถ้ามันหลุด สองพันสองร้อยเก้าสิบห้า ลงมาด้วยข่าวเนี่ย มีความเป็นไปได้มากนะครับที่ราคาอาจจะหลุดแนวรับบริเวณ สองพันสองร้อยแปดสิบ ได้ ถ้าเกิดว่าจะรอซื้อนะครับรอให้เกิดราคาหลุดแนวรับนั้นไปก่อนนะครับอาจจะไปดักซื้อเอาโซนบริเวณสัก สองพันสองร้อย ตั้งแต่ เจ็ดสิบ ลงไปถึง หกสิบห้า นะครับเพราะว่าโซนบริเวณ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนี่ย ขอโทษทีบริเวณ สองพันสองร้อยห้าสิบห้า เนี่ยจะเป็นแนวรับใหญ่อีกหนึ่งแนวนะครับ ส่วนแนวต้านแน่นอนตั้งแต่เมื่อคืนนะครับที่จบไลฟ์ไปจนถึงตอนนี้เลยเนี่ยราคายังไม่ผ่านโซน สองพันสามร้อยสิบ เลยนะครับ ซึ่งตรงนั้นเป็นอีกหนึ่งโซนแนวต้านซึ่งเป็นจุดสำคัญและสำหรับวันนี้นะครับถ้าผ่านแนวต้านนั้นได้ขา buy ผมรู้สึกว่ามีโอกาสจะขึ้นต่อนะอาจจะขึ้นไปหา test zone ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ได้แล้วถ้าเกิดว่าขึ้นต่อด้วยข่าว Non-Farm วันนี้ ก็มีแนวโน้มที่จะผ่านไปถึง สองพันสามร้อยสี่สิบถึงห้าสิบ ได้เช่นกันนะครับส่วนคนที่ มีออเดอร์ sell แน่นอนว่าสิ่งที่ต้องจับตาดูก็คือคืนนี้ไม่ว่าตัวเลขจะออกอย่างไรก็แล้วแต่นะจะดีไม่ดีจะบวกจะลบกับทองคำก็แล้วแต่ อันดับแรกผมอยากจะให้โฟกัสที่โซนแนวต้านบริเวณ สองพันสามร้อย ไม่เกิน สามสิบ ก่อนนะครับตรงนั้นเป็นโซนแนวต้านที่มี trend line ฝั่งขาลงสำคัญอีกหนึ่งเส้นถ้าเกิดว่าราคาสามารถทะลุ สองพันสามร้อยสามสิบ ได้เนี่ย โอกาสจะขึ้นไปหาโซน ห้าสิบ หรือ หกสิบ จะมีนะครับก็ลองพิจารณาว่าออเดอร์ sell ที่เรามีเนี่ยจะทำอย่างไรกับมันดีส่วนคนที่มีออเดอร์ sell อยู่โซนล่างๆนะครับต่ำ สองพันสามร้อย เนี่ยผมคิดว่าก็ ถ้าเกิดมันลงด้วยข่าวแล้วเราอยากจะถือต่อ ถ้ามันหลุดลงไปก็ลองพิจารณาว่าถ้ามันเด้งย้อนขึ้นมาไม่เกิน สองพันสามร้อย ที่เดิมเนี่ยก็ลองถือต่อได้แต่ถ้าเกิดว่าเอา play safe ผมแนะนำว่าก็ปิดก็ได้นะครับเพราะถ้าเกิดว่าราคายังไม่หลุด สองสองเก้าห้า มันก็ยังสามารถจะขึ้นต่อได้เสมอส่วนคนที่ไม่มีออเดอร์ตอนนี้เล่นค่อนข้างยากแล้วครับสังเกตไหมว่าราคาแทบจะไม่ไปไหนแล้วนะครับอยู่ในโซน กรอบแคบๆ วิ่งกันอยู่ สี่ ห้า เหรียญเองนะครับ ช่วง สองสาม ชั่วโมงที่ผ่านมา นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราจะเล่นผมแนะนำว่าเดี๋ยวเรามารอกันในไลฟ์นะครับว่าให้ราคามันเคลื่อนไปก่อน จะลงจะขึ้น คนไม่มีของตอนนี้มันเล่นเนี่ยโอกาสมันคือ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะครับ มันค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยง คนไม่มีของอยู่นิ่งๆ ทับมือใจร่มๆ รอน้องไลฟ์สามทุ่มครึ่งดีกว่านะจ๊ะ อ่ะ วันนี้ประมาณนี้นะครับ สามสี่ นาทีกำลังดิบกำลังดี ก็มาไลฟ์ไม่ได้เข้ามาเวอร์ชันนี้ก็แล้วกัน เพราะว่าตอนนี้อยู่ในห้องพากย์นะครับเอ่ออีกห้องนึงเนี่ยเขากำลังพากย์ฟุตบอลเจลีกอยู่ ผมก็ชแวบมาอีกห้องนึงนะครับ อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับ Contrarian Style ของน้องด้วย เจอกันคืนนี้สามทุ่มครึ่งครับ บ๊ายบาย